สวัสดีค่ะ นัท มีเรียโพสต์แล้วหลังเลิกอั้ม อธิชาติด้านเต๋าสมชายโผล่เม้น หลังจากที่หลายคนจับตากันมาสักพักในที่สุดนักร้องสาวนัท มีเรีย ก็ออกมาเปิดใจกับสื่อแล้วว่าตัวเองได้เลิกลากันแล้วจริงๆกับพระเอกดังอั้ม อธิชาติ หลังจากที่รู้จักและใช้ชีวิตด้วยกันมา 15 ปี และตอนนี้ได้ขยับสถานะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน หลังจากที่นัทออกมาเปิดใจก็มีคนในวงการและแฟนคลับ ต่างพากันส่งกำลังใจให้อย่างล้นหลามเลยทีเดียว ทั้งทางนัทแล้วก็อั้มด้วย แล้วล่าสุดนัทก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวเป็นครั้งแรกหลังจากที่ประกาศเลิกลากับอั้ม อธิชาติ โดยนัทได้โพสต์ภาพขณะที่ตัวเองกำลังให้สัมภาษณ์สื่อ เรื่องที่เลิกลากับอั้มพร้อมทั้งขอบคุณทุกกำลังใจ โดยลงแคปชั่นว่า นัทขอขอบคุณทุกความรักความเมตตาที่ส่งกำลังใจมาให้นัทในทุกช่องทางนะคะ และขอขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนแฟนคลับทุกท่านอีกครั้ง Love you ค่ะ ซึ่งโพสต์นี้มีเพื่อนๆพี่น้องในวงการและแฟนคลับ เข้ามาให้กำลังใจนัทเป็นจำนวนมาก ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือเต๋าสมชายก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นสติกเกอร์ รูปหัวใจสีขาว ดวงดาวเป็นประกายด้วย ต่อมานัทก็ได้เข้ามาตอบกลับคอมเมนต์ของเต๋าซึ่งเป็นสติกเกอร์ รูปหัวใจสีขาวและดวงดาวเช่นกัน แม้ว่าจะเลิกลากันไปนานหลายปีแล้ว แต่ว่าเต๋าและนัทก็ยังคงเป็นเพื่อนที่หวังดีต่อกันและส่งกำลังใจให้กันเสมอ ช่างเป็นมิตรภาพที่สวยงามมากเลยค่ะ เป็นกำลังใจให้คุณนัท มีเรียค่ะ ขอบคุณขอบข่าวค่ะ